โอ้ย มีแฟลชด้วย สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พี่พามาดูดอกบานไม่รู้โรยที่บ้าน ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วเพิ่งจะร้อยเสร็จ นี่เป็นการร้อยดอกบานไม่รู้โรยแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ของที่บ้านเอง สีมันจะเพี้ยนๆนิดนึงอันเนี้ยกล้องมันเป็นกลางคืนแล้วแฟลชมันออกเนาะ พี่มีสีขาวด้วยนะ แต่ว่าพี่ลืมว่าพี่มีแล้วคราวนี้เนี่ย วันนี้ไปเก็บมาตอนใกล้ค่ำละก็ได้มาสองสี มีสีบานเย็นแล้วก็สีชมพู สีขาวพี่ก็มี แล้วก็ตอนนี้ที่สั่งซื้อมาก็มีสีโอรสกำลังจะปลูก สวยดีเนาะ เนี่ยเป็นบานไม่รู้โรยนะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็นทุ่งดอกไม้ที่นี่แหละ ก็มันน่ารักดี เป็นแถวๆ เอาไว้ใช้ได้ด้วย นี่เป็นพี่ทำเป็นมาลัย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปไหว้มา ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักข้อความกันเข้ามานะคะ ที่ LINE @yung ใส่เครื่องหมาย at sign ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ YUNG ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ วันนี้พี่ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ